การ์ตูน cyberpunk ฝีมือคนไทยที่ทำโคตรถึงแถมเอาไปขายต่างชาติจนได้เงินระดมทุนเป็นล้านอ่ะ นี่คือ Ronin of Okane graphic novel ของคนไทยที่ไปไกลถึงต่างประเทศ เป็นการรวมตัวกันของกลุ่มนักวาดคนไทยที่ชอบใน cyberpunk กับตำนานญี่ปุ่นแบบสุดๆ จนถึงขั้นที่เขาควักเงินทุกบาททุกสตางค์กันเองเพื่อสร้างเล่มหนึ่งออกมาแล้วค่อยระดมทุน เรื่องราวมันจะเกี่ยวกับนักล่าค่าหัวในโลก cyberpunk สุด dark ที่ต้องเอาตัวรอดท่ามกลางอาชญากรรมและความลับดำมืดของเมืองโอคาเนะตอนแรกถึงขั้นโดนดูถูกเลยนะว่าขายไม่ออกแน่ๆแต่ว่าจากวันนั้นจนถึงวันนี้การ์ตูนเรื่องนี้ออกเล่มต่อมาแล้วถึง 4 เล่มและกำลังจะออกอีกเล่มหนึ่งแล้วด้วยพร้อมได้เงินระดมทุนจากนักอ่านต่างชาติอีกเกิน 2 ล้านบาท มีคนรอที่จะซื้อจะอ่านเล่ม 5 กันอยู่อีกเยอะมากๆ และจากที่ผมได้ลองก็คือไม่สงสัยเลยนะที่มันเป็นแบบนั้นเพราะเนื้อเรื่องมันลึกลับน่าติดตามแถมตัวละครที่แบบโหโคตรเท่ความดิบเถื่อนสไตล์ 18 ถึง 20 บวกนี่เป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้เขาเลย พอทำกันเองวาดกันเองไม่ต้องมีใครมาเซ็นเซอร์มันเลยจัดเต็มได้แบบถึงใจเล่มหนึ่งมันจะเหมือนเป็นแบบจุดเริ่มต้นปูๆก่อนแต่ว่าพอเข้าเล่ม 2 เท่านั้นแหละโอ้โหโคตรเดือดทั้งลายเส้นการลงสีการจัดหน้าทุกอย่างมันพัฒนาจนสวยจัดๆโดยเฉพาะฉากหลังนี่โคตรจัดเต็มเลยแถมฉากแอคชั่นการออกแบบตัวละครใช้คำว่าเท่ได้เปลืองมากๆเป็นเสน่ห์ของเรื่องที่ผมต้องลุ้นตลอดเลยว่าเฮ้ยเล่มนี้มันจะมีตัวเท่ๆตัวไหนออกมาอีกนะผมชอบที่ทุกเล่มเขาจะมีเบื้องหลังให้อ่านด้วยอะทำให้เข้าใจแนวคิดของคนทำมากขึ้นว่าแบบอ๋อจุดนี้เป็นแบบนี้เขาออกแบบมาเพราะอย่างนั้นและมันเหมือนเป็น Easter egg ของความทุ่มเทให้เราเห็นอยู่เต็มเล่มไปหมดเป็นการสนับสนุนโปรเจกต์คนไทยที่รู้สึกว่าโอเคมากเลยเห็นว่าเขากำลังจะทำเวอร์ชันภาษาไทยออกมาเร็วๆนี้ด้วยนะยังไงเนี่ยไปสั่งซื้อหรือว่าติดตามกันได้ที่เว็บและเพจเขาเลยมาเอาใจช่วยโปรเจกต์คนไทยให้ไปได้ไกลกว่านี้กันเนอะ